สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เสียงครูชัดเจนไหมคะ เสียงครูชัดเนาะ เสียงชัดนะ รู้ไหมว่าวันนี้ครูจะมาสอนอะไรนะคะ ใจจริงอ่ะอยากจะบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้ไม่เคยคิดว่าจะนำมาสอนเพราะคิดว่านักเรียนทำเป็นยังไงก็ทำได้นะคะแต่เสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อที่ สมัยยายยายเนาะยายของครูตอนนี้คุณยายเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ ยายใส่แบบนี้แล้วนุ่งโจงกระเบนอ่ะ นะคะแต่ครูคิดว่าโห เสื้อ คอกระเช้าหรือภาษาอีสานที่ครูเคยได้ยินเขาเรียกเขาเรียกเสื้อหมากกะแหล่งอะ เนาะ ยายยายเคยใส่เสื้อเสื้อหมากกะแหล่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้วันนี้ขออนุญาตถอดแมสนักเรียนห่างๆครูหน่อยนะ อยู่ห่างๆนะคะห่างรัศมี เพราะว่าเวลาใส่แมสแล้วมันเหมือนสอนไม่สะดวกนะคะเหมือนอะไรมากดครูแล้วครูก็พูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะครูก็เลยขออนุญาตนะคะแมสอยู่ตรงนี้แต่ถอดออกแล้วไม่ไหวนะคะเสื้อคอกระเช้านะคะมีทุกสีนะคะเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ครูก็ชอบใส่นะคะเขาบอกว่าถ้าใส่อย่างนี้เป็นเสื้อคนแก่แก่ไหมอ่ะ หวายวัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะไม่จำเป็นต้องใส่ผ้าพื้นก็ได้นะลายดอกก็ได้ลายอะไรก็ได้ข้างหน้าสีหนึ่งข้างหลังสีหนึ่งก็เป็นศิลปะดีจอดำค่ะ เดี๋ยวนะจอใครดำพี่วาจอดำไหม ไม่ดำนะนักเรียนไปหาคลื่นเอาเองนะคะ ชัดเจนนะคะไม่ดำนะคะถ้าถ้าจอดำแปลว่าจอของนักเรียนค้างไปแล้วนะคะไปเดินหาสัญญาณด่วนๆนะคะเดี๋ยวจะเลยไปก่อนเนาะ เสื้อคอกระเช้าหรือเสื้อหมากกะแหล่งนะคะเป็นเสื้อที่ใช้ผ้าไม่เยอะแต่ใส่แล้วสบายสำหรับหน้าร้อนนะคะครูว่าฝรั่งน่าจะชอบแต่ฝรั่งฟังครูไม่ออกภาพมาแล้วนั่นไงมันค้างมันเกิดอาการแห้งนะคะ ที่ครูสอนไปแล้วครูได้ไอเดียเกิดจากอะไรรู้ไหม สอนทำกระเป๋าซิปนี่ที่มันมีซิป ที่ที่มีซิปในกระเป๋านะคะเขาจะใส่แค่ข้างเดียวอีกข้างที่เขาถนัดเขาจะทำข้างขวาส่วนข้างซ้ายก็เป็นปากปกติ แล้วก็เอาถ้าไม่อยากพับก็ เสียบเข้าไปที่ตะเข็บข้างเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่ช่างเลยนะคะแล้วแต่เทคนิคเลยนะคะอ่ะมาดูวิธีการทำนะคะตั้งใจฟังดีๆสำหรับ แฟนคลับหรือ เอฟ ซี นะคะที่ขอครูมาครูนั่งยิ้มเลยว่าอ้าวเหรออยากทำเสื้อคอกระเช้าหลายคนเลยครูก็เลยคิดว่าเออ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะเอาเถอะจะสอนให้แต่มุสลิมไม่ได้ใส่หรอกอด <laughs> มุสลิมไม่ได้ใส่บีมาพอดีเลยนะคะ บี น้องบีนะคะเสื้อ คอกระเช้าเนี่ยเขาถักด้วยเห็นไหม ถักเป็นลายอะไรก็ได้นะคะเห็นไหม อันนี้เป็นแบบว่าไซส์ big นะเต็มจอเลยนะคะใครจะ big ไม่ big อยู่ที่ไซส์ของตัวเองนะคะทำเอง เอ่ออ่ะโชว์ข้างหน้าสิเนาะ นี่ถ้าครูใส่ก็จะแบบเบลอเลยเห็นไหม อ่าเป็นแบบนี้นะคะอยากทำเป็นใช่ไหมอยากทำเป็นก็จัดให้นะคะได้ไอเดียจากนักเรียนของครูเองครูขาสอนเสื้อคอกระเช้าหน่อยสิครูบอกว่าครูไปเน้นแต่ว่าเสื้อยากๆใช่ไหมแต่ง่ายๆกลายเป็นว่าง่ายๆไม่มีใครบอกนะคะก็เลยมาทำกันเถอะนะคะวิธีการทำก็ เอาแพทเทิร์นแค่แผ่นหน้าแผ่นเดียวพอนะคะแผ่นหน้าแผ่นเดียวแผ่นหน้าตัวนี้นักเรียนทำเป็นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าครูออกจากตัวนี้ไปนักเรียนจะ ง่ายนะคะแต่อยู่ๆถ้าครูขีดเลยจะงงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนมีตัวนี้ขึ้นมาหยิบตัวนี้รู้ไว้ใช่ว่าอาจารย์คุณนิพาพรนะคะ รู้ไปแล้วเราไปประยุกต์ได้นะคะครูจะทำการลอกตัวนี้ ลงไป นะคะลอกลงไป ที่ กระดาษของเรานะคะ แผ่นหน้าแผ่นเดียวนะคะเอาแผ่นหน้าแผ่นเดียวไม่เกี่ยวกับเกล็ด นะคะไม่เกี่ยวกับเกล็ดเลยนะคะขีดขึ้นมาแค่นี้เพื่อให้ได้โครงนะคะคือแบบเบื้องต้นของครูตัวนี้ มันมีเส้นนี้ ให้เรารู้ไปก่อนว่า นักเรียนคะถ้าเกิดว่าเราเห็นสองเส้นนี้เกิดขึ้นนะคะเส้นในคือเส้นกลางตัวเส้นนอกคือเส้นสาบเกยเรียกให้เหมือนกันนะคะเขามีไว้เพื่ออะไรไว้เพื่อเป็นเสื้อที่มีการผ่าหน้านะคะเสื้อที่มีการผ่าหน้าเขาจะมีเส้นนี้เอาไว้เพราะว่ากระดุมเกยกระดุมกระดุมมาแปะเกยกระดุมเอาเส้นกลางตัวเกยกันนะคะเสื้อผ่าหน้าถ้าไม่เกยไม่ได้นะคะไม่เกยเสื้อก็ฟิตนะคะอ่ะลบซะ เป็นเส้นแค่นี้เราใช้แค่นี้นะคะอ่ะลอกมาเสร็จแล้วนะคะเราจะกำหนดคอนะคะ บีขอแบบแพทเทิร์นครูได้ไหมก็ก็ที่ครูสอนแหละบีที่ที่ที่ครูสอนไปทุกคนมีหมายความว่าอันเนี้ยครูไปซื้อกระดาษแข็งกระดาษแข็งอันเนี้ยเขาใช้รองก้นกระเป๋านะคะแต่นักเรียนไม่ถึงขนาดนั้นเดินไปที่ร้านเครื่องเขียนเป็นกระดาษขาวเทานะคะขาวเทาก็ได้หรือสีส้มสีเขียวสีอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยแข็งแข็งหน่อยเวลาลอกเวลาทำงานมันสะดวกไงคะมันจะสะดวกสีอะไรก็ได้ เนี่ยสมัยก่อนมีแต่ขาวเทาอย่างเดียวสมัยนี้มันมีหลายสีนะคะใครชอบสีอะไรเพื่อเป็นการดึงดูดในการทำงานเนาะจะได้มีความสุขในการทำงานคนชอบสีส้มก็ซื้อสีส้มมานะคะ เราได้แบบเบื้องต้นอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้คือแม่แบบ นะคะลอกเกลี้ยงๆมาเลยยังไม่ต้องมีอะไรไม่เสื้อไม่ต้องสร้างแบบมีเกล็ดก็ได้เวลาทำทำทำไว้สองแบบก็ได้นะคะนักเรียนทำไว้แบบมีเกล็ดหนึ่งอันก็ได้ไว้แบบมีเกล็ดแบบนี้เกล็ดไหล่เกล็ดอกอันนี้สำหรับเสื้อเข้ารูปทำไว้แบบนี้สำหรับเสื้อเรียบๆไม่ต้องมีอะไรนะคะไม่ต้องสร้างเกล็ดไหล่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่ต้องมีเรียบไปเลยทำไว้สองแบบเวลาหยิบใช้นักเรียนมันจะสะดวกมากนะคะเราจะเป็นคนที่ทำงานแบบมืออาชีพจะบอกว่าเดี๋ยวลูกค้ามาถึงเฮ้ยทำเสร็จแล้วเหรออ๋อเสร็จแล้วเราเป็นคนที่แบบว่า วางแผนในการทำงานเนาะเราวางแผนได้ถูกไหมบีก็บีก็ไปลอกอย่างเงี้ยเอาไว้แล้วก็เจาะรูเจาะรูไว้แล้วก็แขวนไว้ที่ที่ข้างๆจักรพอเวลาเราจะทำปุ๊บเราก็หยิบเลือกมาเราจะใช้ตัวไหนเราก็ใช้ได้เลยนะคะจะอยู่บ้านเราเราก็สะดวกอยู่แล้วนะคะอ่ะพอลอกมาเสร็จแล้วนักเรียนคะ เสื้อที่คอมันลึกเนี่ยเราจะลึกเท่าไหร่คอกระเช้ามันกว้างๆนะไม่ใช่คอกระเช้าติดอย่างเงี้ยไม่มีนะอย่าทำนะนะ เราก็ลงมาไม่เกินสิบสองเซนนะคะถ้าเกินสิบสองลึกเกินไปนะคะเดี๋ยวก้มไม่ได้ใส่ไปไหนไม่ได้เลยกว้างเกินเหตุนะคะเราสิบสองเซนเสร็จปุ๊บตรงนี้ จะเอา จะเอาตรงนี้เท่าไหร่ ตรงเนี้ยนะคะตรงนี้ครูจะให้เอ่อ สี่เซนนะคะสี่เซนเราก็ตรงกลางๆตัวเนี่ยนะคะตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะนักเรียน นะทำตรงนี้สี่เซนเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ปึ๊บลงมาเลย นะถ้าไม่ได้แม่โค้งเอาแม่โค้งช่วย ถ้าไม่สามารถบอกว่าก็ครูทำครูวาดได้ครูก็เก่งนี่นักเรียนเทออกมาอย่างนี้เป็นตัวยูค่ะรู้จักตัวยูไหม อ่าขีดอย่างนี้ลงมาแล้วข้างล่างตรงนี้ก็ตีเส้นตรงนักเรียนเอาใหม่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 ลบก่อนลบก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตีเวลาตีอ่ะตีอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันจะไม่อยู่ตีตีแบบเอียงเอียงมาหน่อยเอียงเอียงมาหน่อยตีลงมาก่อนปั๊บ อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเอาไม้โค้งวาง ตรงส่วนนี้ ตวัดขึ้นไป เสร็จยังได้ยัง ได้แล้วเย่ ต่อไป ฝั่งฝั่งแขนฝั่งแขน ตรงนี้ตรงลงมาก่อนนะคะคู่ขนานกันมาก่อนหรือหรือจะมาอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วเราก็ วางไม้โค้ง ตัวนี้ คิดว่า คิดว่าจะทำได้ไหม น่าจะได้ได้อยู่แล้ว เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เส้นใหม่เกิดขึ้น เส้นใหม่ได้แล้วครูจะลบเส้นเก่าออกนะคะนักเรียนจะได้ไม่งงนะ ตรงนี้วัดออกมาสองหรือสามเซนก็ได้ นะคะแล้วก็ทำตรงนี้กว้างสี่เซนที่เหลือตัดทิ้งอ้าวส่วนที่ตัดทิ้งจะลบแล้วนะ โอเคยัง ใกล้ใกล้ยังใกล้แล้ว ตัวเสื้อนะคะคอกระเช้าเนี่ยมันจะเป็นเสื้อที่จีบจีบตรงนี้มันเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของคนไทยใส่นะคะเราก็จะ ขยายเนาะขยายออกไปเท่าไหร่ครูจะให้เจ็ดหรือแปดเซนก็ได้ตัวเล็กตัวใหญ่เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเปลืองผ้านะคะนักเรียนวัดออกมาแปดเซนถ้าตัวเล็กก็เจ็ดเซนตีตรงๆเลยค่ะนักเรียน อันนี้ตรงมาเลย จบละ เสร็จละ เห็นไหมง่ายไหม อันนี้เส้นกลางตัวครูลบออกแล้ว นี่คือแพทเทิร์นเราเกลี้ยงๆเป็นแบบนี้ ง่ายไหม ง่ายมากนะคะส่วนชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังให้เราไม่ต้องใช้แพทเทิร์นตัวตัวเสื้ออันนี้เราได้โครงแล้วไงนะคะตรงนี้วัดออกมาหนึ่งเซนแล้ววางไม่โค้งโค้งให้ชิ้นหลังเนี่ยออกมาหน่อยมันจะได้ไม่ ไม่โชว์เนื้อเกินไปนะคะ ครูสมัยก่อนนะแม่แม่ให้ครูทำตอนที่ครูเรียนจบใหม่ๆครูกลัวมากเลยเสื้อคอกระเช้าครูไม่กล้าทำนะคะแม่ชอบใส่เสื้อคอกระเช้ามากและนุ่งกางเกงเหมือนขาก๊วย คนจีนเนาะแกก็จะใส่แบบนั้น เสร็จแล้ว ตรงนี้ คือโดยปกติทำไมเราถึงเห็นตรงนี้รอยต่อของตรงนี้เพราะอะไรใครเคยใครเคย เคยสงสัยไหม ทำไมต้องต่อ มันประหยัดผ้า เพราะว่าถ้าเราตัดผ้าประมาณนี้เห็นไหมคะว่ามันกินพื้นที่ตรงนี้เยอะมากนะคะเขาก็เลยตัดตรงนี้ต่อเห็นไหม ตัดแล้วต่อ ครูไม่รู้หรอกแต่ครูเดาเอาครูว่าน่าจะ เพื่อเป็นการเซฟผ้าเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกินผ้าเยอะมากเสื้อคอกระเช้าถ้าไปซื้อนะคะสำเพ็งมีขายตัวหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบบาทเองนะ ซื้อเยอะเหลือห้าสิบบาทตัวเนี้ยซื้อมาห้าสิบบาท ซื้อมาไม่ได้เอามาสอนนักเรียนหรอกซื้อเอามาการแสดงเล่นกิจกรรมของโรงเรียนครูก็ซื้อมาแล้วก็ให้พี่ๆใส่คนละตัวละตัวแล้วก็ออกไปร้องรำทำเพลงกัน <laughs> เสื้อตัวนี้ใส่ใส่อะไรรู้ไหมยายฉิมเก็บเห็ดใครเคยได้ยินเพลงนี้บ้าง มีมีคลิปด้วยครูสนุกมากและนุ่งโจงกระเบนนะคะแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้เป็นยายฉิมเก็บเห็ดอุ้ยสนุกมาก คือกิจกรรมของครูเองนะคะกิจกรรมก็เลยไปไปค้นเจอว่าเสื้อตัวนี้ครูมีหลายสีเลยนะมีส้มม่วงฟ้าชมพู เยอะมากเลยแต่ที่ค้นมาได้สองตัวก็เลยเอามาให้นักเรียนดูจะได้ นึกภาพออกว่าเสื้อคอกระเช้าก็ทำงี้พอทำเสร็จแล้วนะคะอีตรงเนี้ยเขากุ้นนะคะนักเรียนตรงเนี้ยกุ้น กุ้นหมดเลยตรงนี้ตัดต่อค่ะ อยากตัดเท่าไหร่ตัดไปเลย ตัดปั๊บลงไปตรงส่วนเนี้ยตัด แล้วพอชิ้นหลัง เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องต่อตรงนี้แล้วไงเราก็ตัดยาวฟืบออกไปเลยไปเก็บอ่าเป็นเป็นเส้นเดียวกันไปเลยตรงนี้ไม่มีรอยต่อแล้วนะคะมันจะต่อตรงนี้กับตรงนี้ ใช่ไหมคะอืมแล้วตรงนี้ทำอะไรจับจีบค่ะนักเรียน จับจีบแต่ที่เคยเห็นมีทั้งจีบทั้งรูดนะคะใครจะรูดก็ได้จะจีบก็ได้ นะจับจับจับไปเสร็จแล้วพอเราจับเข้าไปเสร็จปุ๊บรู้ได้ไงว่าจับพอแค่ไหน ไปวางในกระดาษแบบของเราที่ ที่ที่ที่แค่นี้ค่ะเนี่ยคือคอจริงไง ใช่ไหมจับไปย่นเข้าไปแล้วเหลือเท่านี้ ก็จะได้เท่ากับคอจริงแล้ว ง่ายไหม หูยง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วใช้ผ้าแบบไหนดีได้หมดเลยบีถ้าวัยรุ่นนะเอาลายดอกเลยลายดอกสวยๆใส่แล้วมัน ดูอินเทรนด์เนาะบอกว่า คือคือถ้าอย่างนี้มันจะดูแก่ไหมมันจะดูเหมือนเหมือนน่ะทำไมเราต้องเหมือนใครเราไปหาผ้ามาเลยนะคะผ้าอะไรก็ได้นะคะอาจจะข้างหลังเป็น ผ้าลายดอกข้างหน้าเป็นพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นดีไซน์ใหม่แล้วใส่ไปเดินจ่ายกับข้าวที่หิ้วตะกร้าไปใบหนึ่งว่าไอ้เก๋ สงกรานต์ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เล่นแล้วเดี๋ยวที่เทศกาลก็แห้วไปเลยไม่ได้ไม่ได้นะคะเห็นไหมคะนี่จับจีบ อ่าแล้วก็ถักโครเชต์พอดีลูกศิษย์ครูที่อยู่ในออนไลน์เขาถักโครเชต์เก่งมากนะคะก็เลยให้เขาดูว่าเห็นไหมถักนิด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 เนี่ยค่ะรอบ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 มันก็เลยจะได้เชื่อไหมถ้าใครมีไอเดียมากไปกว่านั้นนะคะถักเป็นช่อเลยอ่ะเป็นอย่างเงี้ยถักออกมาเป็นแทนลูกไม้อะค่ะแล้วมันจะเรียกมูลค่าได้ มากนะคะ ถัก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 เป็นดอกไปเลยนะคะอันนี้ก็โอ้โหเขาขายตัว เจ็ดสิบแปดสิบ บาทเอง นะคะก็จะเป็นแบบนี้กระเป๋าสองใบนะคะนักเรียนกระเป๋าฝั่งหนึ่งติดซิปเมื่อวันศุกร์สอนไปแล้วกระเป๋าติดซิปสอนติดซิปไปแล้วเพราะนั้นถ้าใครดูครูวันนี้นะคะอยากเห็น สร้างแบบแล้วเย็บเสร็จแล้วส่งถ่ายรูปส่งมานะคะ อืม นี่ ทำไมต้องกระเป๋าสองใบเพราะว่า เอาไว้ใส่สเพเหระของเรานะคะอันนี้อันนี้ติดซิป
ข้างหนึ่งใส่สตังค์ข้างหนึ่ง
อ่าเห็นไหม อืม จะให้เก๋กว่านั้นนะบีถักใส่ปากกระเป๋าด้วยเยอะเก๋ เก๋เก๋เก๋อ่าฝั่งหนึ่งติดซิปไว้เวลาอันไหนของสำคัญก็ใส่ฝั่งมีซิปฝั่งนี้ก็ใส่ยาหม่องยาดมยาลมยาหอม นะใส่นอนก็ดีค่ะมันไม่ชนรักแร้มันไม่ชน เออใส่สบายนะคะ แต่ก่อนครูไปรู้สึกว่าครูไม่กล้าใส่เพราะเดี๋ยวเขาเรียกเราเป็นยาย เรียกเราเป็นยาย เราไม่อยากเป็นยาย ถ้าเราไม่อยากเป็นเราก็หาผ้าสวยๆนะคะ จบแล้วจบแล้วเวลาตัดก็ตัดเป็นสันทบค่ะนักเรียน ปากกาครูเป็นไหนแล้วอ่ะ ตัดเป็นสันทบสองแผ่นตรงนี้ ตัดสองชิ้นโอ๊ยเขียนไม่ได้กลับ กลับ สอง นี่ สองชิ้น สันทบสองชิ้นอันนี้ก็สายบาสองสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้แล้วมาประกอบกัน ทำเหอะทำเก็บไว้ไว้เป็นของขวัญให้ลูกค้าก็ได้นะคะ กระเป๋าติดสูงไหมบีติดที่ชายเสื้อเลยเสื้อเสื้อคอกระเช้าตัวเนี้ยยาวเท่าเส้นสะโพกค่ะครูวัดแล้ว ยาวเท่า pattern เราเลยนะคะเท่า pattern เราแล้วกระเป๋าก็อยู่ตรงชายเลยบี เนี่ยอยู่ตรงชายเลยเห็นไหม เนี่ยตรงเส้นชายเสื้อเลย ความกว้างของกระเป๋าก็ห้านิ้วเอ่อสิบสองเซนค่ะกว้างสิบสองเซนปากกระเป๋าโดยทั่วไปใช้สิบสองเซนเนี่ยล้วงเข้าล้วงออกแล้วก็แปะไปเอา เอาเศษผ้ามาทำได้ ต่างจังหวัดน่าจะดี ต่างจังหวัดชอบอยู่แล้วเพราะว่า ใส่อยู่กับบ้านได้ สบายดีกูเคยเห็นพี่นงใส่ใช่ไหม อืม ได้ทุกสีเลยนะคะใครชอบลายเสือนะคะเสื้อคอกระเช้าลายเสือลองผลิตดูสิแล้วลองใส่ดูมันสวยนะคะ
ผ้าสีแปลกๆที่ไม่ใช่สี
สีแปลกๆคือสีพวกนี้มันมันแบบคนสมัยก่อนคนยุคก่อนเขาทำผ้าโทเลอันเนี้ยเป็นผ้าฝ้ายโทเลแต่พอเราทำใหม่เราหาเป็นผ้าแมมเบิร์ดผ้าลินินผ้าไหมอย่างเงี้ยผ้าไหมทำไมจะไม่ได้เราเราผ้าไหมเศษอะ เศษเศษผ้าไหมประมาณครึ่งเมตรอย่างเงี้ยก็มาทำได้แล้วก็แปะแปะต่อต่อนะคะเย็บต่อออกมาหูยเก๋
เอาเศษผ้ามา
นะคะก็ทำตามคำขอให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนอยากอยากทำนะคะจริงๆแล้วจะบอกเลยนะว่า ยังไม่เคยสอนในห้องนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนในห้องเลยมีความตื่นเต้นด้วยเหมือนกันนะคะว่าโห ทำเสื้อยากๆมาเยอะไอ้เสื้อง่ายๆไม่เคยทำอ่าและอีกอันนึงนะคะอีกอันนึงครูจะประยุกต์ให้ดูนะคะนักเรียนบอกว่าพอตัดเสร็จแล้วนะคะ เอ่ออยากจะเอาอันนี้ประยุกต์ไปเป็นกระเป๋าได้ นะกระเป๋าทำไงคะเอาอันนี้ติดแบบนี้ค่ะนักเรียนเย็บก้น อ่าอันเนี้ยเย็บก้นลงไปเลยแล้วเราก็มาเย็บเป็น ใครทำกระเป๋าอาจจะรู้ อ่าพอก้นถุงเย็บตรงเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็มาจับตรงเนี้ย เย็บตัดตรงตรงก้นกระเป๋าอะค่ะมันก็จะได้เป็นถุงใบใหญ่ๆคือเราจะไม่ทำอะไรเลยปิดตรงก้นได้แล้วแล้วอันนี้ก็หิ้วเห็นไหมคะ เก๋มีมีถุงด้วย นะคะคอกระเช้าเสร็จแล้วไม่เอาและเปลี่ยนมาเป็นถุงได้ไหมโหย เป็นไงล่ะ อ่าตรงนี้ก็ใส่เหรียญใส่ตังไป เห็นไหม ถ้าเราคิดเป็นถ้าเรารู้จักคิดนะคะเราก็จะได้อะไรที่มัน สนุก นะคะสนุกดี มีคำถามไหมคะ ขอถามค่ะสายบ่าถ้าไม่ต้อง ต่อกันได้ไหมได้แต่มันเปลืองนี่ไงมันเปลืองเห็นไหม มันกินพื้นที่เยอะวงสวิงมันเยอะมันเปลืองไม่ต่อได้ถ้าผ้าเยอะไม่ต้องต่อนะคะตัดอย่างนี้ไปเลย แต่ที่เห็นน่ะเสื้อคอกระเช้าอ่ะเขาต่อกันทุกรายเลยเขาต่อจนครูสงสัยว่าต่อไปเพื่ออะไรนะคะแต่ครูเข้าใจว่าเขาต่อเพื่อเซฟผ้าเนี่ยเขาตัดแค่นี้มาก่อน แล้วที่เหลือก็ต่อโซนนี้ขึ้นมา มันเสียผ้ามันกินผ้าเยอะแต่ถ้านักเรียนมีผ้าเยอะไม่ต้องต่อค่ะยิงยาวขึ้นไปเลยยาวขึ้นไปเลยค่ะ ยาวขึ้นไปเลยแล้วก็ไปต่อไหล่เลยนะคะส่วนวิธีการเย็บก็คือนักเรียนคะกุ้นนะคะตัดผ้ากุ้นสามเซนนะคะแล้วก็เย็บตรงเนี้ยเก็บปลายเก็บแขนเก็บคอ อืม ใครถักโครเชต์ไม่เป็นก็ หาลูกไม้เล็กก็ได้มาแปะนะคะลูกไม้เล็ก
ถ้าช่วงไหล่เราจะเอากว้างกว่านี้อีกก็ได้
ได้แต่ใหญ่มันจะเทอะทะค่ะครูว่าประมาณนี้สวยแล้วสี่เซนกำลังดีแล้วนะคะ ถ้าใหญ่มันจะอ้าวฝนบอกว่าอยากทำโอเคฝนทำเลย ครูว่าสี่เซนกำลังดีคือกุ้นเสร็จแล้วนะคะได้สี่เซนนะ กุ้นเสร็จแล้วนะคะ สี่สี่สี่เซนครึ่งก็ได้หรือห้าเซนมันจะเริ่มหนาเทอะทะแล้วมันจะมันจะเริ่มมันเหมือนแปะไหล่เรามันใหญ่ บางคนนะคะอยากทำให้มันเป็นสายเดี่ยวก็เหลือสามเซนก็ไม่ว่ากันได้เหมือนกันเนาะ ได้เหมือนกันแล้วก็กุ้นไปอย่างนี้ นะคะโอเคไหม จบ ตรงนี้จับจีบเอา จับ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 เข้ามา ให้มันเล็ก ผ้าครึ่งเมตรตัดพอ ครึ่งเมตรพอ สบายแล้ว เลอะเลย จริงๆเสื้อ เสื้อคอกระเช้าแล้วตัดกางเกงด้วย อันนี้เราไม่สงวนสิทธิ์ค่ะนักเรียน คือครูสอนให้แค่เป็นไอเดียนะคะไอเดียที่นักเรียนจะทำเนี่ยจะไปทำอะไรก็เชิญตามสบายถ้ามองดูแล้วมันเป็นประโยชน์ก็ ทำ ว่ากันต่อไปนะคะคือครูจะบอกแอบแอบกระซิบนิดนึงว่า เชื่อไหมว่าครั้งแรกครูมีความรู้สึกว่าเหมือนครูจะพอแล้วมั้งนักเรียน เอ่อน่าจะถึงจุดอิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะเบรกเบรกบ้างอะไรเงี้ยแต่อะไรรู้ไหมแรงบันดาลใจเกิดจากนักเรียนเองนะคะมีเสียงมาจากนักเรียนทางบ้านนะคะบอกครูว่าครูขาหนูกลัวจังเลยกลัวครูหยุดโอ้โหครูแบบฮะ นึกว่าแบบไม่ใครไม่มีสนใจแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คำคำนี้ทำให้ครูลุกขึ้นมาแล้วครูทำต่อนะคะเพราะว่านักเรียนของครูเองนะคะเป็นแรงผลักแรงที่ครูรู้สึกว่าครูไม่ได้สอนให้กับช่างที่เก่งๆครูไม่ได้สอนให้กับคนที่เก่งแล้วแต่ครูสอนให้กับคนไม่มี ไม่มีพื้นที่ครูสอนให้นักเรียนครูรู้สึกว่าครูน้ำตาซึมแบบ โอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูคะครูอย่าหยุดนะครูสอนต่อไปซึ่งมันเป็นเสียงที่ทำให้ครูแบบ ในความเป็นครูนะ สอนมาก็เยอะแล้วนะคะแต่ในส่วนของนักเรียนที่ยังไม่รู้ก็ยังอีกเยอะนะคะ เออนักเรียนบอกว่าเรียนเท่าไหร่ไม่รู้จบเหรอคะครูคิดว่าครูจะจบแล้ว <laughs> คิดว่านักเรียนของครูพอแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าอ๋อพี่พี่นงครูยืมโทรศัพท์หน่อยดี พี่นงพี่วา ยืมยืมโทรศัพท์หน่อยครูจะสอนให้นักเรียนค้นหาครูหน่อยยืมโทรศัพท์ของของใครที่ว่างยืมหน่อย ใช้อยู่หรือเปล่า
เปิดไปตรงไหน
ไม่ไม่ครูจะสอนนักเรียนจ้ะ พี่ว่านักเรียนคะโทรศัพท์อันเนี้ยนักเรียนมองเห็นครูไหม ตรงเนี้ยค่ะปุ่มเนี้ย ปุ่มนี้ค่ะนักเรียนปุ่มที่เป็นสามเหลี่ยมกับ เดี๋ยวนะทำไงจะชัด ปุ่มตรงกลางนะคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่เป็นรูปเพลย์ค่ะ เห็นไหมคะให้นักเรียนจิ้มเข้าไปที่ตรงนั้นใครอยู่ใครอยู่กับครูจิ้ม ย่อหน้าต่างและจิ้มไปนะคะพอเราจิ้มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ค่ะนักเรียน พอขึ้นหน้าต่างนี้เสร็จปุ๊บให้เรากดไปที่แว่นขยายตัวนี้ค่ะตัวนี้แว่นขยายนะคะ ปั๊บลงไป นะคะแล้วก็ตรงแนวตรงนี้จิ้มลงไปแล้วก็พิมพ์ชื่อครูนะคะ พิมพ์ชื่อครู นะคะจะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมคะตรง search ค้นหานะคะแล้วก็ พิมพ์ชื่อครู S A S A L U C K คือต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าชื่อครูจะเป็นแบบนี้ใครจะแคปหน้าจอก็แคปได้นะคะ แล้วก็จิ้มลงไปวิดีโอที่ครูบันทึกไปทั้งหมดมันจะขึ้นมานะคะนักเรียนไล่ดูเลย ไล่ดูนะคะวิดีโอที่ครูนักเรียนก็จะสนใจว่าอยากเรียนตัวไหนเนี่ยเป็นวิดีโอของครูทั้งหมดนะคะนักเรียนอันนี้บางคนนะคะหาครูไม่เจอไม่รู้อยู่ที่ไหนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะจิ้มไปที่ตัวสามเหลี่ยมอันเนี้ยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมที่เป็น ตรงกลางสี่เหลี่ยมและมีสามเหลี่ยมตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราจิ้มลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า กดไปที่รูปแว่นขยาย นะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อครู นะคะถ้าเราเคยพิมพ์แล้วให้เด็กๆพิมพ์ให้ก็ได้ถ้าใครพิมพ์ไม่เป็น ถ้าเคยพิมพ์แล้วเนี่ยพิมพ์ตัว S ตัวเดียวมันจะขึ้นมาเลยเป็นชื่อครูตัวเนี้ยตัวบนบรรทัดบนเนี่ยนะคะพอเราเลือกไปเนี่ยเลือกไปชื่อครูเสร็จปุ๊บเนี่ยวิดีโอของครูเต็มเลยอยู่ในนี้ นะคะ หา อยากเรียนอะไรไปหาเอาได้เลยเชิญช็อปได้ตามสบายนะคะอันนี้ก็บอกสำหรับนักเรียนที่ไม่เก่ง ไอ ที นะคะไม่รู้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเลือกดูได้นะคะแต่ว่าถ้าทำแล้วหาไม่เจอ ถามมาที่ครูได้นะคะแล้วครูจะส่งลิงก์ให้นะคะการที่เราเรียนรู้เนี่ยถ้าเรายอมอ่ะพี่ว่าขอบคุณมาก ถ้าเราถ้าเรายอมที่จะเรียนรู้ยอมศึกษานะคะมันไม่ได้ยากมันแค่ขั้นตอนสองสามขั้นตอนเองนะคะเสร็จเรียบร้อยพอหาครูเจอแล้วหลังจากนั้นเราไม่ต้องตกใจยังไงครูก็ยังอยู่ในนี้นะคะยังอยู่ใน Facebook ของเรานะคะยังไงก็หาเจออยู่แล้วนะคะเราก็ ค้นหากันนะคะมีหลายคนหายังไงก็หาไม่เจอก็มันเป็น เรื่องที่เราแบบอาจจะกลัว ไอ ที อาจจะกลัวเทคโนโลยีก็ได้นะคะมีโทรศัพท์ไว้โทรเข้ากับโทรออกอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะแต่อันนี้ก็ถือว่าขอบคุณมากค่ะพี่วา เรา ก็ เรียนรู้กันไปนะคะใครอยากรู้อะไรใครทำอะไรไม่ได้ก็ ไลน์มาเอ้ย คุย Messenger นะคะทักครูมาว่าอยากจะรู้อะไรนะคะก็โอเคนะคะสำหรับเสื้อคอกระเช้าหรือเสื้อหมากกะแหล่งนะคะเสื้อหมากกะแหล่งคนอีสานเรียกนะคะแต่เสื้อทางภาคใต้นะคะ ภาคใต้เรียกว่าเสื้ออะไรนะคะมีไหมเรียกว่าอะไรนักเรียน ไม่มีนะคะครูอีสานครูเลยรู้รู้ว่าเขาเรียกเสื้อหมากกะแหล่งนะคะ ก็ใช้ผ้าประมาณครึ่งเมตรพอนะคะหรือถ้า จะให้ใหญ่กว่านี้นะคะตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะเพิ่มเป็น แปดเซนเก้าเซนก็จะมันจะพองเกินไปนะคะประมาณนี้พอนะคะเจ็ดเซนแปดเซนพอแล้วจับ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 จีบเข้าไปมันก็จะตรงนี้ก็จะจะ พอดีนะคะแล้วคนที่มีหน้าอกต่อให้มีหน้าอกเยอะขนาดไหนนี้พอนะคะ เอออันนี้จะพออ้าวทางใต้เรียกเสื้อคอกระเช้าทางใต้เรียกเหมือนภาคกลางนะคะ ทางใต้เรียกเหมือนภาคกลางเลยเป็นเสื้อคอกระเช้าคุณนุชตอบมานะคะคนสุราษฎร์ตอบมาแล้วนะคะก็ โอเคจบ จบจบ นะคะเพื่อเราจะตัดผ้าเฉลียงแต่ตรงผ้าเฉลียงตรงนี้ถ้าไม่มีเราก็สามารถหาผ้าอื่นมากุ้นได้นะคะถ้ามันไม่พอสำหรับตัดเราก็ไปหาผ้าอื่น มากุ้นก็ได้มันก็ขลิบสีแต่งสีไปเลยนะคะอาจจะตัวสีนี้แล้วก็ขลิบสีน้ำเงินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะผ้ากุ้นผ้าอะไรมาทำได้หมดนะคะนักเรียนไม่มีผิดมีแต่สวยกับไม่สวยนะคะอยากสวยๆก็ทำใจเย็นๆนะคะเวลาเย็บผ้าพยายามระวังเรื่องอย่าให้ต้องเลาะนะคะเพราะเลาะเนี่ยมันใช้เวลาเยอะนะคะเย็บใจเย็นๆค่อยๆจับค่อยๆเนานะจะเร็วสักกว่าที่เราทำแล้วเลาะนะคะมันจะเสียเวลามากและผ้าเราช้ำด้วยนะคะก็โอเควันนี้ได้เปิดหน้าโอ้หายใจโล่งนะคะโอเคก็วันพรุ่งนี้ใครอยากทำอะไรบอกมานะคะเอาง่ายๆนะคะอย่ายากนะคะถ้ายากเดี๋ยวนักเรียนหนีหมดเลยเพื่อนบอกไม่เอาแล้วทำเสื้อยากๆเอาเสื้อง่ายๆนะคะโอเคจบ บ๊ายบาย ง่ายๆเลยค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน